โอ้ย อยู่บ่ครับ โอ้ หลังนี้มีตัวครับ โอ้ ตัวใหญ่เลย หลังนี้ปลาเข็งครับ นี่คือสิแม่นปลาเข็งครับ ข้างกันเลยนี่ โอ้ ตัวงามเนาะ สวัสดีครับ ผมลิน looktoowan ครับผม มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ หลังจากที่บ่ได้ใส่มาเกือบ 2 อาทิตย์พุ้นละ เพราะว่าน้ำมันลงครับ น้ำมันลงคักเลย ปลาก็ค่อน เขาเจ้าก็มาเอาคักแล้วล่ะ แต่ว่าบัดนี้น้ำมันขึ้นครับ น้ำมันอยู่ขึ้นมา ก็เลยลองมาเบิ่งครับผม ผมก็ย้ายเบ็ดไว้แล้วล่ะ ย้ายก็เหลืออยู่สี่ห้าคันนี่ก็สิย้ายนำหมู่นี้แล้วครับ แต่นี่มันก็เป็นห้วยแล้วครับ ตีนห้วยแล้วนี่ เฮาอยู่นี่ เดี๋ยวก็ไว้ถ้าติดตามถ้าลุ้นกันครับผม สิเป็นจั่งใดมื้อนี้ ครับ ก็ใส่เสร็จแล้วเนาะ ก็ทุ่มครึ่งหมดแล้วครับ เบิ่งนาฬิกา ก็สิลองยามกลับเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใด มีโตบ่ ก็ถ้าเกิดว่ามีปลาหรือว่ามีเหตุการณ์หยังครับ ผมเดี๋ยวก็สิตัดให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ตัวแรกของเรา โอ้โห จำลิฟต์เลยวะนี่ นี่ครับ ตัวก็บ่ใหญ่ปานใดดอก เขาเลิกแท้ สิบ่ตายบ่ โอ้ ย่านบ่รอดอยู่ครับตัวนี้ บ่ได้เอาครีมมาพร้อมบัดนี้ โอ้ ตาย นี่ครับตัวแรก บ่น่ารอดแล้วครับนี่ เขาเลิก เกือบปลดออกบ่ได้ นี่ครับ ตัวที่สอง ตัวงามนี่ตัวนี้ โอ้ย ถอดเบ็ดบ่ ครับ แต้มสองครับนี่ กดบ่ออก <laughs> คอหลอด ซ้ำๆ กันเลยครับ สองแต้มแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วครับ กะสิพามายามเบิ่งจักรอบ มื้อนี้ ยามคืนนี่สิเป็นจั่งใด ตอนย่างกลับมา ยามกลับมากะได้จับอยู่ครับ ปลาค่อน้อยสองตัว <laughs> รอลุ้นรอติดตามไปนำกันครับผม สิอึกอักบ่ ยามรอบนี้ ปลา ถ้าติดปลา ถ้ามีเหตุการณ์หยังเดี๋ยวผมกะตัดให้เบิ่งครับผม โอ้ งับตัวแรก โอ้ ตัวไข่อยู่ครับตอนนี้ โอ้ คือจั่งสิหลุดแล้วล่ะ ตัวแรก โอ้ ก็สิใส่เดียวกันนะครับ นี่ แต้มแรก ปลาค่อน้อย ตอนมืดเท่านี้ โอ้ นี่ มาแล้ว ปลาเข็ง นี่ ใส่งามๆ เลยครับ ปลาเข็ง ครับ ปลาค่อน้อย <laughs> ซุมนี้อบนี่สุดยอดเลยครับ นี่ยังนี่ โอ้ย ปลาเข็งครับ แต้มที่สาม <laughs> เบ็ดจนสิเบิดแล้วล่ะครับ โอ้ หลังนี้ก็มีตัว โอ้ สิเป็นปลาเข็งอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ สามตัวละ เข็งเอา หลังนี้ก็มีตัวครับ ปลาเข็งอีกละ <laughs> โอ้ แต่ตัวนี้ตัวไข่อยู่ครับ นี่ เกาะตาเลย ตัวไข่อยู่ครับตัวนี้ ยอดเลย ครับ เบ็ดกับเบ็ดแล้วเนาะ นี่ครับ ปลาเข็งเฮา นี่ ปลาเข็งห้าตัวครับ ปลาเข็งห้า กับปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง <laughs> ก็ถือว่าพอได้จับก็สิได้อบได้ป่นนี่นะครับ เบิ่งทรง บางเทื่อผมก็อาจสิยามอีกอยู่ครับ ประมาณ 6 ทุ่มนี่ อาจสิลองย่างมาเบิ่งอีกอยู่ โอ้ นี่ครับ ตัวหนึ่ง ตอนยามกลับ อึ๊บ ตัวไข่ครับตัวนี้ ยามกลับมาเกือบหลังสุดท้ายแล้วครับนี่ อีกสองสามหลัง ก็ 6 ทุ่มกว่าๆ นะครับตอนนี้ ผมก็พามายามเบิ่งอีกจักรอบ สิเป็นจั่งใดรอบนี้ รอบแรกก็บ่ปานใดครับ เข็งสี่ห้าตัว กับปลาค่อน้อยสองตัว เดี๋ยวก็รอติดตามไปนำกันครับ จะเป็นจั่งใดรอบนี้ โอ้ ทางนี้มีตัวครับ โอ้ ดูบักแฮงเลย โอ้ ตัวงามอยู่ นี่ ตัวงามเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวงามๆ เลยตัวนี้ โอ้โห หลังนี้ปลาเข็งครับ เอาปลาเข็งตัวงามๆ แต้มที่สองละตัวนี้ นี่ก็สิแม่นปลาเข็งครับ ข้างกันเลยนี่ โอ้ ไฮ่นี่แหม โอ้ ตัวปลาเข็งตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ติดเลี้ยงหลังเลย <laughs> ปลาเข็งอะยะเลยครับ ไฮ่นี่ เลี้ยงหลังเลย ปลาเข็งสองตัว เหยื่อลอย เหยื่อจิ้งหรีดสิบ่อันหยังบ่ เดี๋ยวสิได้มาลองเบิ่งอยู่ครับ เอาอีกมื้อสองมื้อ โอ้ มักอยู่ปลาเข็งจั่งซี้ ตัวใหญ่ หลังนี้ติดปลาเข็งอยู่ครับ รอบแรกก็ติด หลังนี้ นี่ ตัวสวยๆ เลย โอ้ หลังนี้มีตัวครับ มันไปเกี่ยวอยู่กอหญ้า โอ้ ตัวงามอยู่ นี่ นี่ครับผลงาน สีซ้ำๆ รอบแรกแล้วครับ ปลาค่อ ค่อสอง ปลาเข็งสาม ก็ถือว่าผิดฟอร์มอยู่ครับมื้อนี้ บ่ปานใด พอได้ปิ้งได้ป่น เดี๋ยวถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้านำกันครับ ผมก็สิยามกลับไปนี่ ถ้าบ่มีตัวก็เอาไว้เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็สิแจ้งแล้วล่ะ ประมาณตี 5 มื้อนี้ยังมืดๆ อยู่ มันมีเมฆ มีขี้ฟ้าบังครับ จักหน่อยก็สิแจ้งครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ใส่ไฟไต่อยู่ครับ กลับมาเบิ่งครับ เช้านี้จะเป็นจั่งใด โห นี่ครับ แต้มแรกของเราเช้านี้ ปลาเข็ง <laughs> นี่ เข็งสวยๆ ปลาเข็งอีกแล้วครับ <laughs> มันมาใส่เอาปลาเข็งไว้มื้อนี้ นี่ โอ้ หลังนี้ปลาค่อครับ มันตายแล้วผม โอ้ หัวกระต่ายครับ แต่ตัวงามนี่ หัวกระต่ายครับ แต่ตัวงามอยู่ โอ้ หลังนี้มีตัวครับ โอ้ ตัวใหญ่เลย อันนั้นมันของกู โอ้ ไซส์นี่ ป๊าด ไซส์นี่ไหม สุดยอดเลยครับ ได้ไซส์นี้ทุกตัวเด้อ <laughs> โอ้ย อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ ป๊าด ปลานี่มุ่นเบิดครับ โอ้ หางเอ้ย เบ็ด คันเบ็ดจนเบี้ยว โอ้ บ่อยู่ครับ หลังนี้มีตัวครับ สิเป็นปลาเข็งครับ ไฮ่นี่ ได้แต่ปลาค่อตัวแรก นอกนั้นปลาเข็งเบิดเลย ปลาเข็งตัวที่สามครับ ครับ เบ็ดเฮาก็เบิดแล้วเนาะ นี่ผลงานเฮาเช้านี้ ได้อึกอักหนึ่งครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ แล้วก็ปลาเข็งสี่ตัว <laughs> ปลาเข็งสี่ตัวกับปลาค่อสองตัว ถือว่าผิดฟอร์มแฮงอยู่ครับ มื้อนี้เด้อ ถ้ารวมทั้งหมด ปลาเข็ง 10 กว่าตัว <laughs> กับปลาค่ออีกห้าหกตัว ก็เดี๋ยวครับ ขึ้นไปเบิ่งผลงานทั้งเบิดของเฮามื้อนี้เนาะ เทิงๆ นี่ ไฮ่นี่ครับ สองไฮ่นี่ ได้แต่ปลาเข็งอ้อยต้อย ปลาเข็งแบบ <laughs> อะยะเลยครับอยู่นี่ <laughs> มีได้ปลาค่อตัวเดียวครับ ปลาค่อตอนที่เฮายามกลับนะ ตอนเฮาใส่เสร็จเฮายามกลับ ได้ปลาค่อตัวหนึ่งตัวนั้นล่ะ <laughs> ไฮ่มันเป็นประมาณเป็นไฮ่โล่งครับ ไฮ่ตัวนี้ ไฮ่นาไฮ่นี่ ต้นน้ำก็ทรงลึกๆ จักหน่อย แต่ซุมปลาค่อมันจะไปอยู่ในป่าพุ้นครับ ที่เฮากายมาพุ้น ซุมป่าน้ำตื้นๆ ฮกๆ ดอก แต่นี่มีแต่ปลาเข็ง นี่ครับ ผลงานของเฮาทั้งเบิด แต่ก็มีอีกสองตัวครับ ปลาค่อน้อย ที่ซ้ำตัวตายอะ ปลาค่อน้อย มีแต่ปลาเข็งอ้อยต้อยครับ ปลาเข็ง นับๆ เบิ่งแล้ว 10 ตัวบ่ดี <laughs> แต่ไคอยู่ครับ มันโตไคอยู่ โตปลาเข็งนะ ก็มีตัวปลาค่อตัวนี้ล่ะ แตกใส่อยู่ตัวนี้ ตัวงามอยู่ ก็พอได้กินนี่แหละครับ ได้อบกินแล้วกับตำบักหุ่งนี่สุดยอดเลยครับ ปลาเข็งนี่ ครับ รวมๆ แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ครับมื้อนี้ ก็พอได้จับนี่แหละครับ มีแต่ปลาเข็งดอกส่วนมาก 10 กว่าตัวพุ้นปลาเข็ง ก็น้ำมันเพิ่งขึ้นครับ ขึ้นมื้อวานนี่ ขึ้นมาแล้วบัดนี้ผมก็เลยไปลองใส่เบิ่งทางใต้ ไปใส่ลัดเบิ่ง แต่ก็ทางใต้ก็มีปลาค่ออยู่ครับ ปลาค่อพอได้จับอยู่ แล้วบัดนี้มันจะเป็นไฮ่สองไฮ่ใหญ่ๆ นั่น ก็มีแต่ปลาเข็งอ้อยต้อยเลย <laughs> มันเป็นไฮ่โล่งนาเพิ่นนะครับ น้ำอีก 2-3 มื้อนี่น่าสิขึ้นคักกว่านี้อยู่ครับ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวจะมีแมตช์แก้ตัวอยู่ แต่ที่ผิดฟอร์มเลยก็บ่เห็นปลาดุกครับมื้อนี้ ใส่เบ็ดเหยื่อฮวก บ่เห็นปลาดุก ก็ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับผม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม